เห็นพวงหรีดรักที่วางบนหลุมฝังเจ้า โธ่เอ๋ยใหญ่เล่า เจ้ามาด่วนนี้ จากไปชั่วกัน ร้อยวันหมื่นปี เจ้าจากไปชาตินี้ มิมีวันที่จะกลับได้ แสงเดือนเลื่อนลับ และเห็นดวงเทียนธูป หัวใจเย็นวูบ อารมณ์หวั่นไหว กอดเนินที่ฝัง น้ำตาหลั่งไหล สุดระทมมองไม่ หัวใจแทบขาดร้อน ดึกดื่นค่อนคืน เรไรร่ำร้อง น้ำตาอาบนอง เปียกหมอน หลับตาครั้งใดยังให้อาวรณ์ เห็นหรีดอนุสรณ์บนหลุมฝังนั้น ขออธิษฐานให้ดวงวิญญาณของเจ้า จงลอยไปเข้าสู่สรวงสวรรค์ ชาติหน้ามีจริง แล้วค่อยเจอกัน สุขจนชั่วนิรันดร์ พบกันทุกชาติเอย